ก็เป็นคุณแม่ที่เข้มงวดค่ะ จะต้องเหมือนให้ เด็กๆอยู่ในกรอบค่ะ ต้องมีวินัยในการในการทำกิจวัตรประจำวันค่ะ ก็ยังเลี้ยงแบบหัวเก่านิดนึงค่ะ ต้องซีเรียสเรื่องมารยาท การนอบน้อม การไหว้สวัสดี แล้วก็การที่เหมือนมีความเคารพต่อผู้ใหญ่ คิดว่าเราโตมากับ คุณป้าค่ะ ที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็สอนเรื่องขนบธรรมเนียม เรื่องมารยาท จริงๆน้องๆเรียนเรียน part international แต่ว่าก็ยังให้เขาแบบมีมีการที่เหมือนศึกษาเรื่องชีวิตความเป็นอยู่มารยาทแบบไทยค่ะ อ่ะหนูพูดสิชอบทำร่วมกันมีไหม
ก็ ไปปล่อยปลา
ไปปล่อยปลาทำอะไรอีกคะ
แล้วก็ อยู่บ้านดูหนังกับคุณแม่ค่ะ
ดูหนังกับคุณแม่ คุณแม่ชอบดูหนังอะไรคะ
เกาหลีค่ะ
<laughs> ดูได้ทุกเรื่องแล้วฟังออกไหม
ฟังออกค่ะ
<laughs> แล้วมีอะไรอีกที่คุณแม่ชอบบังคับ
พาไปปล่อยโคแล้วก็ทำบุญ
แล้วทำอะไรอีกคะ
กินนมค่ะ
เออ <laughs> สวดมนต์ไหม
สวด
<laughs> สวดมนต์ต้องสวดมนต์ด้วยค่ะ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเหมือน โชคดีใช่ไหมคะ ที่เราได้เกิดมาในพระพุทธศาสนาค่ะ สิ่งที่ปลูกฝังเขาเสมอเลยก็คือการทำบุญค่ะ สวดมนต์ไหว้พระ การเป็นคนดี แล้วเคารพผู้ใหญ่ แล้วก็ให้เขามีความ ให้เกียรติคนอื่น สอนให้เขา friendly เหมือนให้เข้ากับคนได้ง่าย แล้วก็อยู่ในสังคมก็เหมือนเราพาออกไปที่ไหน เจอใครก็ได้ เหมือนไม่เป็นเด็กที่เจอคนแล้วเหมือนเอ่อกลัว เป็นเด็กที่กล้าแสดงออก แล้วก็ชอบทำกิจกรรมค่ะ อยากให้เขามีวินัยในการเรียน มีวินัยในการใช้ชีวิต ก็ตั้งใจเรียน เรียนให้ได้ดี แล้วก็เหมือนให้เขาให้ความใส่ใจ แล้วก็ทำอะไรเป็นเวลาค่ะ จริงๆเหมือนว่าให้เขารู้ว่ารูทีนในชีวิตประจำวันคืออะไร แล้วก็การพูดกับเราด้วยค่ะ ก็ให้เขาพูดเพราะต้องค่ะทุกทุกครั้งค่ะ ก็ปลูกฝังเอาไว้ตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้เขาก็พูดเพราะ เวลาเจอผู้ใหญ่ก็จะพูดค่ะตลอด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องจีซังกับน้องยูอีเป็นเด็กที่น่ารักเก่งแล้วก็เป็นที่ภูมิใจของคุณแม่แล้วก็ป๊าป๊ามากๆเลยนะคะ อยากให้ปีต่อๆไปให้พวกหนูเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ของป๊าป๊าแล้วก็คุณแม่ไปตลอดทุกๆปีนะคะทำได้ไหมคะ
ทำได้
ค่ะ
หนูรักคุณแม่นะคะ
หนูรักคุณแม่นะ
เย้